สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิดาพรเทาคูเวียง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ละครเรื่องเจ้าหญิง กลางฝน รับบทเป็นนาวลา ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟ้าร้องมากเลยเนี่ย แต่กลับบ้านไม่ได้ ต้องจะออกไปเซเว่น ออกไปซื้อ ขนมกินหิวมาก จะกลับบ้านได้ไหมนาลวาลาอยากกลับบ้านแล้ว ของซื้อก็หิวมาก จะคันเฮปอยู่ไหมคะ ไปอยากไปหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครมารับเลยค่ะ พี่ขา ช่วยหนูหน่อยนะคะไหมคะ อยากกลับบ้านครัวฟ้าร้องมากเลย ไม่ไหวแล้วหนาว อยากกลับบ้าน อยากไปนอนแล้ว กลัวฟ้าร้องมากเลย อ้ายฟ้าร้อง กลัวฟ้าร้อง หนาวฝนตกจะเปียกหมดแล้ว อยากกลับบ้าน พี่ขา ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะส่งหนูไปกลับบ้านหน่อยค่ะ ที่หมู่บ้านค่ะ อาคารสองนะคะ ที่อำเภออยุธยาบางปะอินค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอไปส่งหน่อยได้ไหมคะ เดินกลับไม่ได้ มันอันตราย ออกมาคนเดียวก็ออกมาซื้อของ หิวมากจะกลับบ้านจะกลับยังไงไม่รู้อ่ะ นาวาลาอยากกลับบ้านแล้ว นาวาลาอยากกลับบ้านแล้ว หนาวมาก อยากจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยหนาวเปียกหมดแล้ว ทำไมดี หัวฟ้าร้องมาฟ้าผ่า ฟ้าร้องมากเลยเนี่ย แต่กลับบ้านไม่ได้ ต้องจะออกไปเซเว่น ออกไปซื้อ ขนมกินหิวมาก จะกลับบ้านได้ไหมนาลวาลาอยากกลับบ้านแล้ว ของซื้อก็หิวมาก จะคันเฮปอยู่ไหมคะ ไปอยากไปหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครมารับเลยค่ะ พี่ขา ช่วยหนูหน่อยนะคะไหมคะ อยากกลับบ้านครัวฟ้าร้องมากเลย ไม่ไหวแล้วหนาว อยากกลับบ้าน อยากไปนอนแล้ว กลัวฟ้าร้องมากเลย อ้ายฟ้าร้อง กลัวฟ้าร้อง หนาวฝนตกจะเปียกหมดแล้วอยากกลับบ้านพี่ขา ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะส่งหนูไปกลับบ้านหน่อยค่ะที่หมู่บ้านค่ะ อาคารสองนะคะที่อำเภออยุธยาบางปะอินค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอไปส่งหน่อยได้ไหมคะเดินกลับไม่ได้มันอันตราย ออกมาคนเดียวก็ออกมาซื้อของ หิวมากจะกลับบ้านจะกลับยังไงไม่รู้อ่ะนาวาลาอยากกลับบ้านแล้ว นาวาลาอยากกลับบ้านแล้ว หนาวมากอยากกลับบ้านแล้ว โอ้ยหนาวเปียกหมดแล้ว ทำไมดี หัวฟ้าร้องมาฟ้าผ่า ฟ้าร้องฝนตกมากเลย นาวลา อยากกลับบ้านแล้ว ทำไงดีฝนตกเปียกหนาวหมดแล้ว ฟ้าร้องกลัวมาก ฝน โอ้ยเจ็บไปหมดเลย ถนนลื่น